อะไรอ่ะทำไมหมา
หมาเต้นรำหมาเต้น
สีดำกับ scooby doo กำลังทำอะไรกันอ่ะ
เออหมาพี่มาเปิดคลิปเลย
ตายตาย
มาเต้นเรา
เอ้ยกูช่วยมึงเองทัดกระโดดขึ้นมา
ขึ้นมา
ขึ้นไง
กระโดดขึ้นมา
มันเอาขึ้นยังไงกระโดดยังไงอ่ะ
กด spacebar
เออ
อ๋อ
มา เอาล่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม Human Fall Flat นะก็ตีเดิมนะครับโถพีทัศน์นะครับแล้วก็มาเริ่มกันเลยทุกคนวันนี้เราอยู่ใน map กระโดดแล้วก็มีผมคือโกโจซาโตรุ
แป๊บแป๊บ เป็นยังไง
แนะนำตัว
กระโดดไง อ๋อเฮ้ยโถมึงพูดภาษาคนได้ไง
อ๋อ
เออ
เราต้องเป็นหมาเหรอ
ตมะ
ภาษา scooby doo
เอาบล็อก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  บล็อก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 เดี๋ยว
กู อุ้ย ขอเพิ่มเพลงก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียงมันมิกกี้เมาส์เลยอะ
เอาเหรอนี่มิกกี้เมาส์เหรอ
ไหนแบบนี้เฮ้ยทางนี้มีทางขึ้นไป
ไหน ไปทางไหนรอผมด้วย
เฮ้ยหมาขี่คอหมา
เอ้ย
มึงทำหาเลยเข้ามาครับ
เอ้ย
หมามาเร็วหมา
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้า
อ้า
ไปทางไหนอะ
เอาไปไหนแล้ววะ
ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เรียกเกียงคน
กูไม่ใช่คน
เฮ้ยเฮ้ยพี่ทำอะไรพี่อยู่เนี่ย
เฮ้ยผมเดินไม่ได้ผมเดินไม่ได้
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย
เอาจะดึง เฮ้ย
รอด้วยรอด้วย
ปล่อย ปล่อยกู
ขอกอดหน่อย
มึงรอหมาดำก่อนไหมไปเฮ้ยเดินทางนี้เดินอ้อมมาทางนี้ได้เดินทางนี้ก็ได้มา
ไป ทางไหนอะ
จึ๊บ
ทางไหนต่อ
ยังไง
ฮึบ
ไม่เดินทางนี้สิ
อ้าวอ๋อ
นี่ไงนี่ไง มา ย่า
โอ้ยมันเดินยากจังวะ
เออ easy กัน
เฮ้ย
ขึ้นมาเลยใครตกวะ
เออ
โอ้มึง
ตกใจ
ไม่กด spacebar วะ
ว่าจากไหนอะ
มึงเดินตรงไม่กด spacebar
หมากระโดดไม่เป็นเดี๋ยวช่วยเองเ
พี่
เอ
ดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วย
อ
หลบไป
ขึ้นมา เดินไปหน่อยดีมันแคบไป
อันนี้ไปไหนต่อ
อย่าล่วงโอ
นนท์อย่าเพิ่ง
ลงข้างล่าง
เค
เอาโกโจล่วงเอาเรียบร้อย
อ๋ อมาตรงเรียงหรือเปล่า
เราต้องมาด้านล่างเหรอ
เดี๋ยวขึ้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่มายังพี่มายัง
รอฉันด้วย
เออ
ผมไม่อยากตาย
อันนั้นนึงผมวอลก่อนผมวอล
โอ้ยเอ้ยผมจะล่วงผมจะล่วง
มึงทำอะไรเนี่ย
โอ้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 ชีวิต
ผมจะล่วง
หมา warm up ดูหมา
กู
warm up ดิเอ้ยกู warm ด้วย
มาแล้ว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 
อะไรหมาสควอตเหรอ
นน
มาแล้ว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 
มึงนั่งเหมือนหมาเลยวะ
ไปทางไหนไปทางไหน
ลงมาลงมา
เอ้ย
สปอต
อะไรอะ <laughs> อะไรอะ
ไปโดดมาโดดมา
ไอพี่ดู
เหมือนหมา
<laughs>
เหมือนหมา
เฮ้ยกูเต้นเฮ้ยมึงดูกูมึงดูกูเต้นมึงดูโยกซ้ายขวาเห็นไหม
ไอ้นั่นผมเดี๋ยวผมจะโดดผมขอ
มันเต้นได้ด้วยเหรอวะ
จึ๊บ
ผม warm แบบผม warm แบบ warm แบบ
ทำไมเอวมันนุ่มอย่างนั้น
กูว่าวันนี้ก็ไม่จบอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้
มึงทำอะไรนะมึงทำอะไรนะเฮ้ยไปมาโดดฮึด
ย
จึ๊บโอเคเดิน ไม่อยากเลือก
เอ้ยอย่ากอกกูอย่ากอกกู
แล้วมันขึ้นยังไงอ่ะมันขึ้นยังไงอ่ะขึ้นยังไงอ่ะ
ฉันจะช่วยนายเองสกูบิดู
เลื่อนเมาส์ขึ้นเลื่อนเมาส์ขึ้น
ไปกูไปกู
เลื่อนเมาส์ขึ้นคือยังไงอ่ะ
ฉันจะช่วยนายเองสกูบิด
ไ
ู
ลากเมาส์ขึ้นลากเมาส์ขึ้นลากเมาส์ลงลากเมาส์ลงเออ
ปกู
ลงหรือขึ้นลงหรือขึ้นลงหรือขึ้นช่วยด้วย
มึงทำอะไรกูเนี่ย
ช่วยด้วย ไอ้ตอนนั้นคืออะไรกันอ่ะคนกำลังดาวสมุยดูนี่คือยังไงวะ ช่วยด้วยเอา
เฮ้ยกูตกกูตก
เกาะไว้โถเกาะไว้เกาะไว้
เรียบร้อย ช่วยด้วย
ยกขึ้นก่อน
เล่นยังไงวะ เอา
ไอพีกูทำไง
โอ้ยกูเอฟกู
ขึ้นมาขึ้นมากูช่วยมึงเองโถกูช่วยมึง
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยทำไมกูล่วงแทน
ทำไมมันเล่นยากจังวะ
เฮ้ยไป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 กูไปกูไปกู
โดดได้แล้วโดดได้แล้วไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้
โอ้ย
ย
ไอ้หมาลงมาจากไหน
คือโดดได้แล้วเนี่ยจับ
กูตกรัวๆเลยอ่ะ
ไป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 
สมาธิสติปัญญา
ปึ๊บ ยา
ไม่มีแล้วตอนนี้
ไปไปไป
ไอ้ตรงนี้มันขึ้นยังไงอ่ะมันขึ้นไม่ได้เนี่ย
กลัวหมาอาจจะต้องเดินสีขาเหมือนเดิมนะ
ไอ้โถดึงกูหน่อย
ตรงนี้มันทำไมเป็นอ่ะ
โถดึงกู
เอ้ามีคนล่วง
กูขึ้นไป
ไอ้ ขึ้นไป
กูขึ้นไป
กูทำไม่ได้เลยตรงนี้มันยากจังวะ
พี่นะทัดเองดูพี่อ่ะ
ไปดูไป
ชูแขนขึ้น
กูจะไปถึงเออ
นี่แล้วก็ก้มแล้วก็ชูแขนขึ้น
คือมึงทำเหี้ยอะไร
<laughs>
แล้วก็ไปไงต่อ
เออ
เอ้ยเขียวนี่ใคร
นี่ไง
ไปใครอะ
เขียวนี่ใคร
เฮ้ย
ฮู
มาจากไหนอ่ะ
นายเป็นใคร
มาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยพีเตะออกเอสิเตะออกพี
มาจากไหนอ่ะ เตะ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 มันเตะไงวะ
เฮ้ย
ใครมา
ไงต่อไงต่อพี่โถไงต่อ
เตะได้ไหม
เชี่ยมันเตะไงวะ
เออไม่รู้อ่ะเอา
อ๋อ
ไปแล้วก็ตกแล้ว
กด Y เหรอ Y ค้างเพื่อเตะ
ไปมัน มึงใคร
มาจากไหนอ่ะพบคน ไม่ทราบชื่อ
เตะแล้วเตะแล้วผมเตะแล้ว
ไม่ทำอะไรมึงชูแขนก่อนกระโดด
เตะแล้วเหรอ เตะแล้วนี่ใครเนี่ยยังไม่ออก
มันออกไปไหม มันออกไปยัง ไม่เอาเอาเตะไหม
แหละ
เอ้ผมเตะมันไม่ออกวะ
เฮ้ย เชี่ยดูเลย หมา ขึ้นไป scooby doo scooby doo
ไปไปไป
นั่นแหละ scooby doo
เฮ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วโอ้
เฮ้ย เออ
เฮ้ยจะตกจะตกจะตกแล้
เก่งมาก
ขึ้นไม่ได้ดิโกโจพี่มึงเห็น
ว
หาดำพัง
scooby doo จมน้ำ
อ้า
เฮ้ยผ่านแล้ว
วกูไม่ผ่าน
เย
มานี่เร็ว้
เลยเว้ย
ผ่านแล้วเย
อ๋
้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อที่สุดเลยกูก็ผ่านตรงนั้นสักที
เออ
ไอ้ทัด ทัดมาให้กูกอดคอหน่อยวะทัดเออดิ
โอ้ยขึ้นขึ้น
วายวาย วาย
ทัดมาดิทัด
ออกไป
มามามา
ไอ้สะพานหมา
ตามมาครับสหาย
ทัดกูช่วยมึงไว้ทัดอย่าไปทัด
จึ๊บ
ก็ตายหมดนี่แหละเอาดิ
ไอ้สองคนนั้นอยู่ไหนวะ
เอ้ยไปทางไหน
เอ้ยจะก่อไว้อีก
ทางนี้ทางนี้พี่ เดี๋ยวพี่จะช่วย
ทัด
ยื่นหัวมา
อ๋อ
ไอ้ผักกาดนี่ใครเนี่ย ผักกาด
จริง กาดที่ใครอะ
มึง
อย่าปล่อยผม
ก่อไว้หมาดำก่อไว้
อย่าปล่อยผม
อย่า
เฮ้ยกูมาแล้วนนท์กูมาแล้ว
ผักกาดคุ้ง
ก่อไว้ก่อไว้
กูผักหมา
ตายเรายัง
การเดินทางของสกูบี้ดู
เขาไปนู่น
ไปไหนไม่
ไป
แล้ว
ได้เลยเนี่ย
ไปไป
ไปกันเถอะซาโตรุ ซาโตรุฉั
save แล้ว save แล้ว save แล้ว save แล้ว
save แล้วมีคน
นจะตกซาโตรุ
save แล้ว เออกูตายเลยแล้วกันนะเราไปไหนอะ
ไปไปไหนต่อ เราต้องกิ้งไปเหรอ
ว่าต้องปีน
เราต้องเข้าไปไงอะ
หรือ ปีนรอหรือว่าต้องเข้าไป
ไม่รู้
ดูนี่ดูนี่ดูดูกูดูกู
เข้า เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อ๋อเข้าไปทางนู้นเหรอ
เอา
เฮ้ยอย่าดึงหัว
ไอ้เหี้ย
หลบไปไอ้หัวทุเรียน
ผมครับ
ช่วยด้วยจะตกจะตก
หัวทุเรียน
เหมือนทุเรียน
Help me please
รอแป๊บ
ไม่ทัดกูจับไว้จับไว้ทัด
Help me
มา แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Help me please Help me
ทัดจับ
มาช่วยแล้ว
please
ไว้
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
พี่เจพี่เจ
Help me please เอาขึ้นไป
มันดึงไงวะ
เอาขึ้นไป
มาแล้วมาแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มามามา
เอาขึ้นไป
มาดูช่วยดูช่วยโอ้ยแล้วไปกูล่วง
อ้าวตก
โอ้ปล่อยปล่อย
ช่วยผมด้วย
ทัดขึ้นมาต้องช่วยหมาดำหมาดำ
ช่วยผมด้วย
เอ้ยเอ้ยดิ้งกูดิ้งกูดิ้งกูดิ้ง
เออเออหมูเด้งหมูเด้ง
เตะทัดทัดปล่อยทัดปล่อยปล่อยเมาส์ทัดปล่อยเมาส์อย่าจับเออ
โอเค
เย้หมาดำเรารอดแล้วช่วยกู
ช่วยพี่โดนช่วยพี่โดนช่วยพี่
เฮ้ยดึงดึงดึง
ด้วย
โดน
ดึงดึง
ช่วยพี่โดนช่วยพี่โดนช่วยพี่โดน
ดึง
พี่ดึงหน่อยดึงหน่อย
เฮ้ย
ไหนไหนมา
<laughs> กูทำอะไรอยู่เนี่ย
ดึง
ดึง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 
ดึง ดึง
ทัดมึงกด spacebar พยายามหน่อยทัด
ดึง
มันกดไป
spacebar
ดึง
สิบมาแล้วจะเป็นปลา
ดึง
ก้มหน้าทัด
แล้ว
ดึง
ก้มหน้า
ดึงไอ้เขียวช่วยดิไอ้เขียว
ไอ้ทัด
ไอ้เขียวจะหน่อยไอ้เขียว
มึงจับอะไรอยู่ปะเนี่ยทัด
กูไม่ได้จับอะไรกดปล่อยวางแล้ว
มึงเอาขึ้น
กูปล่อยแม่งเลยอ่ะ
มาแล้ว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 ทุกคนรอด้วยหมาดำกำลังเดินไป
โอ้ย อย่าช่วยด้วยช่วยสกูไปดูด้วย
หมาดำคุโรโบตะ
ช่วยสกูไปดูด้วย
ไม่เอ้ยเอ้ยไม่ช่วยไม่ช่วยเออ
ไหน สกูไปดูสกูไปดู
มาแล้ว
เอ้ย
พี่ดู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 สกิปไปดูนะสกูไปดูนะ
ปล่อยหมา ไหนไหน
ปึ๊บ
เอ้ย
อ้าว
นั่นไงมึงดูปึ๊บอ่ะ
เอ้ยเอ้ยตก อ้าวตายใหม่เลยเอ้ยเสร็จแล้ว
เอาเริ่มใหม่
เอ้ยเอามันมาก็ดีนะไม่รู้ใคร
มันจะเป็นคนจีน
<laughs>
เอามันมามันดีนะแต่ไอ้ทัดนี่แม่ง
จริง อะไร
ทัดขึ้นมาเร็ว
ขึ้นไงวะ
ทัดขึ้นมา
เอาผมขึ้นไป
อีกนิดเดียวทัดอีกนิดเดียว
มึงปีนมึงจับพื้นอยู่มันจะขึ้นไหมล่ะมึงก็ไต่ขึ้นมาสิชูมือขึ้น
ชูมือยังไงกดอะไรโชว์มืออะ
ชูมือ
ชูมือขึ้นชูมือ
ปล่อย
ไปเลย
ขึ้น
คลิกซ้ายคลิกขวาแล้วลากเมาส์ขึ้นเออกระโดดจับขึ้นมาจับมือกูทำไม เออขึ้นมา มือขวาจับดิมือขวาจับเออขึ้น
ทำไมมันลื่นจังวะ
แล้วก็
กระโดดไปเออเอออย่างนั้น เออ
หมานี่ปีนต้นไม้เก่งยังเลยวะ
หมาแบบใดวะ
ไป
มันจะไปถึงไหนอ่ะ
scooby doo scooby doo ขึ้นไปอีก
รอฉันด้วยรอฉัน
โอ้ย
สกู
ด้วย
ตก
ปี้ดู where are you
โอ้ย
รอด้วย
เดี๋ยว scooby doo แบกเองด่านเนี่ย เดี๋ยว scooby doo แบกพวกคุณเองนี่
โอ้ยติดต้นไม้
scooby doo checkpoint ให้
อู้ เช็คยังเช็คยัง
ไหนวะเช็คยังวะ
โอ้ยติดต้นไม้
กูจะตกกูจะตก
โอ้ย
เร็วมึงทำยี่อะไร
ใครเป็นไรอ่ะ มาแล้วมาแล้วมา
โอ
ไอ้
้ย
แล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่
ฮะ
กูมีอะไรดูพี่มาดูดิ
ไหน
ขึ้นไม่ได้แล้วโดดมาเลย
ดูนี่นะ
ถึงรถไฟแล้วถึงรถไฟแล้ว
อยู่เต้นไอ้ scooby doo เต้น
อ่า
นั่นดูดิ
กูงงเลยใคร
ว้า วตก
ไหนวะ
ไม่
นั่นแหละ ได้เยอะได้เยอะ ไป
เฮ้ย
ว้า
โหไปเร็ว
ว
คุณท้อ
ตกใจ
ว้าว
ในที่สุดกูก็เจอสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่า
เฮ้ย
scooby doo
เฮ้ย ตายแล้วไอ้นี่
ไปไหน
เฮ้ยผ่านแล้ว
แป๊บนึงมันยังไม่
yes
save มันยังไม่ save เดินเดินอยู่เดินอยู่
เอา
อยู่เฉียวๆแล้วทำไง
ไปเลย
ไปต่อ
จบยังยังไงอะอ้าวไม่มีอะไรต่อ
นะ ไม่มีอะไรขึ้นแสดงว่าจบแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวลงน้ำอ่ะ
อ้าวอ้าว
เอ้าจบ
อ้าว
อ้าว
จบแล้ว
อ้าว อ้าวนี่กู
จบแล้วจริงเลย ยังไม่จบแล้ว
เย้
เห็นนี้
จริง
เย้จบสักที
เยี่ยเฮ้ย ไอหมา
เย้ไม่ไหวแล้ว
ไอหมา
ผมขอเต้นหน่อยเถอะ ก้าวหลังก้าวหลังผมก้าวหลังอยู่
เฮ้ย เรามา
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยใครจับกูวะใครจับกูวะ
เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้ฮะ
ใจ ไป ไป
ขอเต้นก่อนขอเต้นก่อน
ไอ้จับเอ้ยปล่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยาไม่ล่วงไม่อยากล่วง
ปล่อยกู
ลวงให้หมดเอ้ยใครเกาะไว้
เว้ย กูไม่ให้ล่วงกูไม่ให้ล่วง
เอาปล่อยกู
กูไม่ให้ล่วง
แล้วกูไปดูกูทำอะไรวะน่ะ
เฮ้ยไอ้ลำเอาไอ้หมาโง่ ปิดคลิปกันดีกว่า
ล่วงกันไปแล้ว
ดูด้วย
โอเคครับทุกคนเราเล่นผ่านจนได้เพราะผมแบกเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีหมาสองตัวนะครับ scooby doo กับไอหมาดำนะครับโอเคที่หมาดำอ่ะเขาเพิ่งเล่นใช่ไหม
ใช่
มา
เยอะเยอะ
ยังเอ๋ออยู่
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้พวกเรา4คนด้วยนะจ๊ะเฮ้ยมาเต้นกันก่อนไหม
อ่า อ่า เย่ เย่
โอเคครับไว้เจอกันบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายนะคอมเมนต์มากันเยอะเจอกันบ๊าย
เย่
เต้นด้วยเต้นด้วย
บายก่อนดิ
เย่บ๊ายบายบ๊ายบาย
แป๊บนึง
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ยสวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดีบ๊ายบายสวัสดีทำท่าสวัสดีกูไม่ปิดคลิปอะ
โอเค
มา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ช้า
ไอ้กาเป็นจาคบัณฑิต
<laughs> จะครับไม่ได้บอกว่าขอบคุณครับอย่างงี้นะ
เอ้ ยจะมาดึงกูทำไมเนี่ยเอ้ย
มา เอายังเอายัง
เอ้ย
ขอบ
มาสาม
เอา
พี่เคลียร์กับมันก่อนพี่
รับเลยรับเลยรับเลย
เคลียร์กับมันสาม
จะเอาสักใช่ไหมจะเอาสักใช่ไหม
จับมือกันหมาดำจับมือตามเราจับมือกันไว้
เอายัง
มา
ขอบคุณครับเร็ว
ไอ้หมาเฮี้ยนี่ก็หยุดดิ
มา
มาพี่กลายเป็นจ่าครับไม่ดิ3
3
2 1 ขอบคุณครับ
2 1 ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
สวัสดีครัับครู
บ